ถ้าอยากได้รถครอบครัวและไม่อยากผ่อนหนักไอ้ขอแนะนำเป็นปาเจโร่คันนี้ครับทุกคน คันนี้ตัวรถปี สองพันสิบแปด จดใช้รถปี สิบเก้า นะ สองจุดสี่ จี ที ครับ รุ่นย่อยของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับด้านหน้านี่เห็นไหม มีที่ฉีดไฟหน้า มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้รอบคันนะครับ พร้อมกับเรดาร์ตรวจจับด้านหน้าเอาไว้ดูตูดคันข้างหน้า ตัวนี้เนี่ยราคาตอนออกใหม่ล้านสามแสนนะครับ แต่วันนี้ไอ้ขายแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ได้ขับปาเจโร่มีกล้องรอบคันนะครับ แล้วก็นี่มี บี เอส เอ็ม หรือ Blind Spot นะครับ เตือนมุมอับ กุญแจของเขามี keyless ให้เรียบร้อย และเปิดมาภายในเบาะเป็นแบบเบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับทุกคน เบาะหนังสวยๆนะครับ แล้วมาดูเบาะแถวหลังกันนี่ แถวหลังก็ไม่แพ้ไปจากรุ่นอื่นเลยนะทุกคนนี่มีนี่ที่ชาร์จ ยู เอส บี นะครับ Power Outlet พร้อมกับรีโมททำไรรีโมท เอาไว้ดูหน้าจอนะครับ เอาไว้ให้ลูกๆดูหนัง เป็นไง โอ้โห ออปชั่นเขาใส่มาให้สุดจริงๆนะครับสำหรับปาเจโร่ตัวนี้ มันเป็นตัวปี สิบแปด จดใช้ปี สิบเก้า ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว change แล้วอะครับทุกคน เซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีครบเลยนะครับ แล้วก็นี่เบาะแบบสามแถว แอร์ราวด้านหลังมีมาให้นะครับทุกคน โครงสร้างรถนะต้องเน้นย้ำนะครับว่าโครงสร้างรถที่ร้านไอซ์เนี่ยไอซ์รับประกันโครงสร้างรถให้ว่ารถที่ร้านไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำสวมซากสวมทะเบียนหรือเป็นรถผิดกฎหมาย หรือรถกอไมล์มา ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางร้านยินดีรับซื้อคืนเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันว่าเลขไมล์เท่าไหร่ นี่เปิดขึ้นมาภายในนะครับ ขึ้นมาปั๊บปุ๊บนี่เบาะไฟฟ้าพวงมาลัยมี paddle shift มาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีดูดตูดคันข้างหน้าด้วยนะครับทุกคนเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับ และนี่ครับกล้องถอยเขามีให้แบบรอบคันเลยนะครับ กล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แอร์นี่ก็แยกซ้ายขวาแบบอิสระ และนี่มีโหมดนาโนมาให้ด้วยครับ เป็นโหมดเครื่องฟอกอากาศของรถยนต์นะครับทุกคน เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไม่สบายใจกันให้ดูห้องเครื่องดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยน็อตมันขยับหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยนะครับ จะได้สบายใจว่าทางร้านไอรับประกันโครงสร้างให้จริงๆ อ่ะดู หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ รถสภาพเดิมๆจากโชว์รูมจากศูนย์เลยนะครับ นี่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ารถไม่เคยชนหนักมา หัวน็อตต้องไม่ขยับแบบนี้ เอาเป็นว่าถ้าสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อหาไอได้ที่หน้าโปรไฟล์เบอร์โทรไอแปะให้แล้วครับ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหัวใจ กดติดตามให้หน่อยและเจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย